สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พระรอดทั้งหมดมีกี่พิมพ์นะครับ ผมก็ไม่ทราบได้ว่ามีพิมพ์อะไรมั่งนะครับ แต่พระสององค์นี้ผมนำข้อแตกต่างมาให้ดูนะครับ องค์นี้ติดติดไม่เต็มนะครับ แต่เราสังเกตลักษณะลำตัวของสององค์นี้นะครับ องค์ขวามือของเรานี้นะครับ จะเอียงไปด้านซ้ายของเรามากกว่าองค์นี้ องค์นี้จะตรงนะครับ ลักษณะซุ้มใกล้เคียงนะฮะแตกต่างอยู่แต่เม็ดซุ้มเล็กใหญ่นะฮะแต่รวมๆแล้วลักษณะการเจาะการเซาะขององค์พระสององค์นี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ เกศของพระก็คล้ายๆกันเพียงแต่องค์ด้านนี้นะฮะลำตัวแตกต่างจากองค์นี้แค่นั้นนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้หน่อยนะครับ ว่าองค์พระเป็นยังไงนะครับ เทียบสององค์นะครับ อกองค์นี้น่าจะสูงกว่านิดนึง องค์ด้านหน้านะครับนะสูงกว่านะครับ เทียบเท่ากันนะครับ สูงกว่านะครับ หน้าตรงนะครับ เหมือนองค์นี้องค์ใหญ่กว่านะครับ มุมมองย่อมแตกต่างกันนะครับ ซ้ายขวาบนนะครับ บนนะครับ ลองพิจารณานะครับ เป็นพระกรุพระรอดนะครับ เนื้อหาของธรรมชาติของพระรอดก็กุเป็นศิลาแลงแบบนี้นะครับ เป็นหินเป็นชั้นของหินนะครับ ชั้นของกรุ